でだけど進め終わりの見えない道だ。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแห่งปลาเน่า และวันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่า อันดับพระราชา หรือ ousama ranking นั่นเอง และตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ 11 แล้วนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมการสปอยที่โคตรกาวกันได้เลย และเปิดตอนมาเนี่ยก็ได้พบกับไตต้าและก็โบจิในตอนที่พวกเขาเป็นผู้บ่าวหำน้อยอยู่นะ พวกเขาเนี่ยก็เล่นด้วยกันตามภาษาพี่น้องดูเหมือนมีความสุขนะ และในตอนนั้นอเดตแม่ของไตต้าเนี่ยก็ได้บอกว่าพี่ชายของเจ้าโบจินะเป็นคนที่อ่อนแอมากเลยอะนะ เจ้าจะต้องเป็นราชาแล้วก็ปกป้องพี่ชายของเจ้าให้ได้เลยนะไตต้า และเมื่อไตต้าที่เป็นผู้บ่าวหำน้อยในตอนนั้นได้ฟังพี่แกเนี่ยก็ได้บอกว่าได้เลยผมเนี่ยแหละจะปกป้องพี่ชายให้ได้เลย และเวลาต่อมาเด็ดพ่อนี่ก็มอบอะไรบางอย่างให้ไตต้าเป็นของขวัญ และมันก็คือกระจกนั่นเอง แต่ทว่ากระจกนั้นมันก็ไม่ใช่กระจกกิ๊กก๊อกกิ๊กกี้ธรรมดานะ มันก็คือกระจกวิเศษนั่นเอง มันสามารถพูดออกมาได้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ไตต้าเนี่ยติดกระจกวิเศษแบบงอมแงมเลยนะเอาไปไหนก็เอาไปด้วย และมันก็คอยยุแย่ว่าไตต้าเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นราชาที่แท้จริงเลยไม่เหมือนกับพี่ชายโบจิอะนะที่เป็นพี่ชายที่กิ๊กก๊อกธรรมดา และไตต้าเองก็ไม่รู้ตัวเลยอะนะว่าเขาเริ่มที่จะเกลียดชังโบจิเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่กันแน่นะ และต่อมาในขณะที่โบจิกำลังฝึกดาบอยู่นั้น ไตต้านี่ก็ได้พูดกับเบบินว่าอเด็ดพี่นี่เป็นคนที่อ่อนแอมากเลยอะนะ แต่ทำไมถึงไม่กระตือรือร้นเลย และเมื่อเบบินได้ฟังแบบนั้นเนี่ยพี่แกเนี่ยก็หันมาแล้วก็บอกว่าองค์ชายเนี่ยคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอขอรับ และจากนั้นพี่แกเนี่ยก็ได้พาองค์ชายไตต้าเนี่ยมาดูในเมืองเลยอะนะ มาเที่ยวรอบเมืองดูและองค์ชายไตต้าเนี่ยก็เจอทั้งเด็ก และก็คนที่ไม่สบายอยู่อะนะ และพอเดินต่อไปก็เจอกับคนแก่นะ ใกล้จะตายแล้วแหละ ทางด้านองค์ชายไตต้านี่ก็งงอะนะทำไมเบบินถึงพาเข้ามาดูแบบนี้ และจากนั้นองครักษ์เนี่ยก็ได้บอกกับองค์ชายไตต้าว่าองค์ชายไตต้าเนี่ยอยากอยู่จน100 ปีหรือเปล่าครับ และจากนั้นองค์ชายไตต้าก็ได้บอกว่าอยู่ทำควายเลยล่ะแก่ขนาดนั้นอาฉันน่ะไม่ยอมอยู่จนแก่ขนาดนั้นหรอกนะ และจากนั้นเบบินก็ได้ชี้มือไปที่ผู้บ่าวคนหนึ่งอะนะ แล้วก็บอกกับองค์ชายไตต้าว่าที่นี่นะมีคนที่อ่อนแอมากเลยอะนะ คนคนนั้นไง คนคนนั้นน่ะอ่อนแอมากกว่าองค์ชายบจิหลายเท่าเลยเนาะเพราะว่าผู้บ่าวคนนั้นน่ะ ไม่เพียงแค่เป็นใบ้แล้วก็หูหนวกเพียงเท่านั้นนะพี่แกเนี่ยก็ตาบอดแบบสนิทเลยนะมองไม่เห็นอะไรเลย และเมื่อองค์ชายไตต้าได้ฟังแบบนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้พูดออกมาเลยนะถ้าข้าเกิดมาเป็นแบบนั้นข้ายอมตายดีกว่าโคตรน่าสมเพชมากเลยนะและเมื่อได้ฟังแบบนี้เบบินและก็องครักษ์เนี่ยถึงกับอึ้งเลยนะไอสัตว์เอ้ยทำไมมึงพูดอย่างนี้นะมึงเป็นคนหรือเปล่า และจากนั้นเบบินก็ได้บอกว่าเขาคนนั้นนะไม่เคยคิดแบบองค์ชายพูดเลยนะการที่ท่านจะเป็นราชาที่แท้จริงนั้น ไม่ใช่แค่เพียงร่างกายที่แข็งแกร่งเพียงเท่านั้นนะขอรับ ท่านจะต้องมีจิตใจที่ดีงามด้วย ถึงแม้ว่าชายคนนั้นน่ะจะเกิดมาตาบอดหูหนวกแล้วก็พูดไม่ได้ แต่เขาก็สามารถเอาชีวิตรอดด้วยตัวคนเดียวของเขา ไม่เดือดร้อนใครเลยสักนิดเลยนะซึ่งนั่นก็ทำให้องค์ชายไตต้านี่ถึงกับหงอยเลยนะรู้สึกผิดเลยทันทีและจากนั้นตัดภาพมาที่องค์ชายไตต้าในปัจจุบันเขาเนี่ยถึงกับหงอยเลยนะเขารู้สึกผิดจริงๆที่เขาน่ะโง่จริงๆเลยนะแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยองค์ชายไตต้าเนี่ยก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างนะจากนั้นเนี่ยก็ได้ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งพี่แกนี่ก็ร้องไห้เลยนะองค์ชายไตต้านี่ก็ถึงกับงงเลยไอสัตว์เอ้ยทำไมถึงร้องไห้แบบนี้ใครเนี่ยและจากนั้นองค์ชายไตต้าเนี่ยพี่แกนี่ก็ได้บอกว่าอเดตแม่ของข้าน่ะจะสามารถมาช่วยเหลือข้าได้เลยข้าน่ะจะพาเจ้าไปด้วยเลยนะจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าเขาน่ะมีชื่อว่ามิรันโจแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ได้มีผู้บ่าวผู้สาวมากมายเลยนะมาล้อมตัวของพวกเขาเอาไว้พวกพี่แกนี่ก็ได้บอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะเป็นคนที่น่ากลัวมากเลยนะเขาน่ะฆ่าชีวิตคนมากมายเลยแต่ทว่าองค์ชายไตต้าเนี่ยพี่แกก็ได้บอกว่าพวกเจ้านั่นแหละเป็นคนที่น่ากลัวและผู้คนที่เห็นแบบนั้นเนี่ยพวกพี่แกนี่ก็ได้บอกว่าผู้หญิงคนนั้นน่ะฆ่าคนมามากมายเลยนะเจ้าน่ะไม่รู้อะไรและจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีเลยนะก็ดูเหมือนว่าหน้ากากของเขาน่ะจะตกหล่นไปที่ไหนสักแห่งนะแต่ทว่าองค์ชายไตต้ามองดูดีๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเขาน่ะไม่มีแขนเลยจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ยื่นหน้ากากให้ผู้หญิงคนนั้นและพอองค์ชายไตต้าได้เห็นแบบนั้นเนี่ยพี่แกถึงกับอึ้งเลยนะเพราะว่าใบหน้าของเขาน่ะโดนชาวบ้านเนี่ยกระชากออกมาเลยนะและสาเหตุก็คือพวกชาวบ้านเนี่ยก็ตัดมือของเขานะเพื่อไม่ให้ขัดขืนและก็กระชากหน้าของเขาเพื่อให้อับอายจากนั้นเนี่ยองค์ชายไตต้าเนี่ยถึงกับโมโหเลยนะเข้าไปโจมตีพวกมันและพอรู้แบบนั้นเนี่ยไตต้าเนี่ยก็เข้าไปโจมตีพวกมันเลยนะจากนั้นก็ได้รู้ว่าเธอคนนี้นะชื่อว่ามิรันโจและจากนั้นมิรันโจก็ได้ถามว่าไตต้าน่ะเป็นอะไรกันกับราชาบทสื่ออย่างนั้นหรอ กลิ่นของพวกเจ้าน่ะคล้ายกันมากเลยนะจากนั้นเนี่ยไตตาก็งงมากเลยอาจารย์นั้นก็ถามว่าเจ้าเป็นใครกันแน่ถึงรู้จักพ่อของข้าและเมื่อได้ยินแบบนั้นเนี่ยพี่แกก็งงเลยนะเพราะว่าพระราชาบทสื่อที่เขารู้จักนะไม่มีลูกมีเมียเลยนะและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่มิรันโจที่อยู่ในกระจกนะพี่แกเนี่ยถึงกับงงเลยทำไมจิตใจของเขาถึงได้โล่งขนาดนี้และจากนั้นพวกพี่แกก็ได้เดินเข้าไปประตูอะไรบางอย่างนะมันมืดมากเลยจากนั้นตัดภาพมาที่เดทฮะพี่แกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยทำงานอยู่พี่แกก็รู้สึกแปลกๆเลยนะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และจากนั้นเขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าไปดูนักโทษที่ห้องขังแต่ก็พบว่านักโทษเนี่ยมันหายไปแล้วนะไม่มีเลยหลงเหลงหลงเหลงแต่ในตอนนั้นเนี่ยผู้คุมนี่ก็ได้บอกว่าข้าขอโทษมากเลยนะก็ลมมันเย็นข้าก็เลยนอนงีบหนึ่งและทางด้านเดนฮาเนี่ยก็ได้บอกเลยนะนักโทษที่หายไปนะมีแต่ตัว top เลยกว่าจะจับมาขังได้เนี่ยยากมากเลยนะแต่ในบรรดานั้นเนี่ยมีตัวหนึ่งนะมันเก่งมากเลยมันเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งมากเลยนะ และก็ดูเหมือนว่าเดชหาจะรู้แล้วว่านักโทษเนี่ยมันไม่ได้หนีไปแต่มีคนมาช่วยเหลือมันออกไปต่างหากและก็ดูเหมือนว่าไอ้พวกนักโทษเนี่ยมันกำลังเดินทางที่อาณาจักรบดซือและจากนั้นเดชหาก็ตัดสินใจส่งลูกน้องไปเลยนะไปจับพวกมันกลับมาและจากนั้นก็ถือโอกาสเนี้ยนะยึดครองอาณาจักรบดซือเลยและจากนั้นตัดภาพมาที่องค์ราชินีดูเหมือนว่าพี่แกเนี่ยจะเตรียมตัวไปที่อาณาจักรบดซือนะกลับบ้านกันและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่โทมัสและก็โฮคุโระพวกพี่แกนี่กำลังฝึกอยู่นะโทมัสก็รู้สึกว่าอาการฝึกแบบนี้จะต้องทำให้พวกเขาแข็งแกร่งมากเลยนะเมื่อได้สัญญาณเมื่อไรเนี่ยพวกเขาจะทำภารกิจในทันทีและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่อาบีดในตอนที่เขาเฝ้าประตูมิติอยู่นั้นเขาก็ได้นึกถึงตอนที่เขาสู้กับสัตว์ประหลาดอยู่นะและก็ดูเหมือนว่าการสู้กันในครั้งนี้นะเขาไม่สามารถสู้มันได้เลยและเมื่อเห็นแบบนั้นอามิรันโจนี่ก็ทำการหยุดเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นไว้ก่อน stop ก่อนนะจากนั้นพี่แกเนี่ยก็เผยใบหน้าที่แท้จริงออกมาและจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้บอกว่าเจ้านะมีจิตใจที่แสนงดงามมากเลยนะอาบีดเจ้านะเป็นคนที่อาศัยซื่อบริสุทธิ์มากเลยข้าชอบเจ้ามากเลยนะและจากนั้นมิรันโจก็ได้บอกว่าแตกต่างกันกับข้ามากเลยข้านะแม้แต่รอยยิ้มก็เป็นของปลอมจากนั้นเนี่ยประตูมิติก็ได้เปิดออกนะมิรันโจนี่ก็มาพร้อมกับบุคคลอะไรบางอย่างนะไม่รู้ว่ามันเป็นใครและจากนั้นเดนฮาก็สั่งลูกน้องว่าพวกเจ้านะเอาไปจับตัวพวกมันมาเลยนะพวกมันกำลังเดินทางไปที่อาณาจักรบดซือและที่สำคัญถือโอกาสนี้ยึดครองอาณาจักรบดซือเลย และจากนั้นภาพก็ตัดมาที่โบจิเขากำลังจะจากลากับท่านอาจารย์ นั้นเนี่ยท่านก็ได้บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะเขาน่าอยู่ได้สบายๆเลยจากนั้นเนี่ยก็ได้บอกให้โบจิเนี่ยนำวิชาการต่อสู้เนี่ยไปปกป้องผู้คนนะและในตอนนั้นโบจิก็ทำสีหน้าอะไรบางอย่างอาจารย์นั้นเดชป้าก็รู้แล้วนะว่าโบจิจะทำอะไรเขาจึงได้บอกว่าแน่นอนพวกเราจะได้มาเจอกันแน่นอนและเมื่อฟังแบบนั้นเนี่ยไอ้เจ้าเงาถึงกับอึ้งเลยนะว่าทำไมท่านเดชป้าเนี่ยฟังภาษาของโบจิออกท่านเดชป้านี่ก็ได้บอกเลยนะไม่มีอะไรมากกูมั่วเอาและที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้สังเกตนะว่าเวลาที่โบจิกำลังจะพูดอะไรเขาจะส่งเสียงออกมาเขาก็จับจังหวะได้นะว่าโบจิพยายามสื่อถึงอะไรและนั่นก็ทำให้โบจิถึงกับดีใจเลยนะว่าท่านอาจารย์เนี่ยเข้าใจเขาพูดด้วยและก่อนที่จะจากไปเดชป้าก็ได้พูดกับโบจิว่าถึงแม้เจ้าจะหูหนวกแล้วก็พูดไม่ได้แต่เจ้าก็มีสิ่งที่คนอื่นไม่มีจงภูมิใจซะนะโบจิเอ๋ยแต่ทว่าในตอนนั้นก็ได้มีทหารมากมายเข้ามาล้อมพวกเขาเอาไว้โบจิถึงกับงงเลยเตรียมพร้อมที่จะโจมตีแต่ทว่าเดชป้าก็ได้บอกว่าอันนี้นะเป็นทหารของเดชฮะนะพวกเขาได้รู้มาว่ามีนักโทษหลบหนีไปที่เมืองของเจ้านะพวกเขาก็เลยมาชวนเจ้านะไปด้วยเจ้านะจงไปกับพวกเขาพวกเขาน่ะจะปกป้องเจ้าเองและจากนั้นโบจิและก็ท่านอาจารย์ก็ได้จากลากันและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่การเดินทางเจ้าเงาเนี่ยก็ดีใจมากเลยนะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ขี่ม้ามันเร็วมากเลยนะ feeling good มากเลย และในตอนนั้นนั่นเองไอ้เจ้าองครักษ์เนี่ยก็นึกถึงคำพูดของเดนฮานะว่าให้ไปยึดของอาณาจักรของบดซือและในตอนนั้นเจ้าเงาเนี่ยก็ได้ถามองครักษ์ไปว่าไอ้พวกที่หลบหนีนะมันเป็นใครอย่างนั้นหรอไอ้เจ้าทหารองครักษ์เนี่ยก็ได้บอกว่าพวกมันน่ะแข็งแกร่งมากเลยนะพวกเขาน่ะไปจับมันกลับมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะจับมาได้หรือเปล่าและจากนั้นพี่แกก็ได้บอกว่าไอ้คนที่1กับคนที่2เนี่ยเรียกว่าผมดำและผมแดงจากนั้นคนที่3เนี่ยมีชื่อว่ากีกังมันมีร่างกายที่แข็งแรงมากเลยนะและคนที่4มีชื่อว่าโจ๊กมันเป็นหัวหน้าของโจรป่าเลยนะมันเก่งมากเลยและคนที่5สุดแกร่งแห่งราชวงศ์ที่ล่มสลายและคนสุดท้ายโอเคนราชาดาบแห่งเมฟุและแน่นอนพวกมันนั้นเป็นตัวตึงมากเลยนะและก็ดูเหมือนว่าทางด้านโบจิเนี่ยอาจจะเป็นห่วงแม่เลี้ยงของพี่แกมากเลยและจากนั้นโบจิก็ได้ถามเจ้าเงาไปอเดตแม่ของข้าน่ะเป็นไงบ้างถามเขาดูเซจากนั้นเจ้าเงาเนี่ยก็ได้แปลให้องครักษ์ฟังนะว่าโบจิว่าอเดตแม่ของเขาน่ะเป็นไงบ้างองค์ราชินีนะแต่ทว่าองครักษ์ก็ได้ตอบว่าเรื่องนั้นน่ะเขาไม่รู้เลยเขารู้แค่เพียงไอ้พวกนั้นใกล้จะถึงปราสาทแล้วนะและจากนั้นภาพก็ตัดมาที่องค์ราชินีและก็ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะมาถึงอาณาจักรแล้วนะพอพี่แกก็งงว่าทำไมถึงเงียบจังและจากนั้นดอสก็ไปถามพวกทหารนะแล้วก็รู้มาว่าในตอนนี้เนี่ยราชาบดซือเนี่ยกำลังโดนจับตัวเอาไว้อยู่ทางด้านดอสเนี่ยก็ไม่เชื่อนะว่าทำไมพระราชาบดซือที่แข็งแกร่งแบบนั้นอาจจะโดนจับได้อย่างง่ายดายแต่ทว่าในตอนนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทางด้านมิรันโจจะมองอยู่นะแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่ทว่าในตอนนี้พระราชาบดซือในร่างของใจต้าเนี่ยอาจจะโดนพวกมันเนี่ยจับตัวเอาไว้อยู่จริงๆอะนะแต่ทว่าทางด้านโบจิเองก็กำลังเดินทางใกล้จะมาถึงแล้วและตอนที่11ก็ได้จบลงและถ้าไม่อยากพลาดในตอนหน้าก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยและตอนนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลาก่อนนะจ๊ะ